ยางลงโลที่ทิพก็ไม่เป็นไร ว่าถึงยางโลที่ทิพก็ไม่เป็นไรกูไม่เดือดร้อนเลย เพราะเพราะกองเองไม่รักแฟน จริงกับหนุ่ยคุยกันจันเปื่อนจี เออ ไอ้ไร จริงเพื่อนรักหนุ่ยบักปักมางาเจง คนกันเองที่หนุ่ยรักเทียนักนะ ด้วยรักคิดถึงเดินลัดตัดตรงมา เดินมางาเต็งคนดีที่หนุ่ยที่กว่าใคร ปรำตัวเรียกว่าโดโตไม่ติด เครื่องเต็งปิดหรือว่าเป็นจะเนย เก่งน่ารักนักหน้าปอนาเยย เบียมีไม้ยืมจักปนาอย่ามวนกัน <laughs> เอ้ กูเบอร์นี่แกกูเจอไม่ตก แต่ถ้าเรื่องไอ้ใต้นู่นนุ่ยละกว่าป้ากูใต้ลงบนม่อมตุกเตียว กูยืนใต้ตั้งแต่มึงลงมาจากดน กว่ามึงคอยเล่นนะที่นวลนายพอนู่นนุ่ยมาปั๊บไม่ยืมตังก็ก็อย่ารูปเปรียเก่าจริง จัดมันเด็ด